นุษย์จะเติบโตสังคมจะอยู่ดีต้องอยู่กันด้วยความรัก สามีภรรยาก็ต้องให้อภัยแก่กัน อย่าประชดประชันต่อกันและไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับดังนั้นลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบนะครับไม่ว่าแหละหรือคุณจะต้องเลิกราคุณต้องรับผิดชอบนะครับเว้นแต่เขาไปมีคู่ใหม่แต่งงานใหม่แต่ลูกผู้ชายให้ลูกเกิดมาต้องรับผิดชอบลูกด้วยนะครับเพราะว่าอย่าให้เด็กเลี้ยงแบบบุฟเฟ่หากินเองน่าสงสารน่าเวทนาเลยทีเดียวนะครับมูลนิธิศรัทธาที่ผมทำอยู่นี่ยังต้องเป็นภาระอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมที่จะต้องช่วยเหลือกันใครจะช่วยกันก็เดี๋ยววันหน้าก็จะบอกว่ามูลนิธิศรัทธาใครจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันอย่างไร วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายเวลาก็ หมดลงพอดีนะครับท่านผู้ชม ก็ ให้รู้ว่าผู้ชายก็มีความจำเป็นสำหรับผู้หญิง ผู้หญิงก็จำเป็นสำหรับผู้ชาย ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่จำเป็น แล้วก็ผู้หญิงก็อย่าทำตัวเป็นเจ้านายผู้ชายเสมอไป เขาบอกว่าผู้ชายถ้าได้เมียดีกิจการก็เจริญก้าวหน้าแต่ส่วนมากบรรดาผู้นำไม่ว่าจะยิ่งใหญ่สักขนาดไหนเขาบอกจะพังเพราะเมีย นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ บางทีนะครับถ้าหากว่าต้องการจะเชียร์ให้ตำแหน่งให้เจ๊งกันมาก็เยอะพังกันมาก็เยอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความเหมาะสม และสุภาพบุรุษก็ต้องเข้าใจสุภาพสตรีด้วยถ้าเธอเปลี่ยนไปก่อนแต่งงานก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เธออาจจะมีลูกนะครับหรือบางทีสุภาพบุรุษขี้หงุดหงิดโมโหง่ายให้สุภาพสตรีเข้าใจด้วยนะครับว่ามันเป็นวัยทองก่อนกำหนด <laughs> ประมาณนั้นเอาละครับไม่ว่ายังไง แต่ถ้าต่างคนต่างว่ากันถึงวันนั้นวันใดขัดฉันแล้วเธอก็จะรู้สึกนะครับเมื่อรู้สึกอวดดีเขาทิ้งไปไม่อยู่ <laughs> คุณสุภาพสตรีก็จะอย่างอยู่อย่างทรมานเหมือนกันสรุปแล้วว่าผัวเมียก็พอๆกันนะครับเข้าอกเข้าใจกันพูดคุยกัน ค่ำคืนนี้นะครับจะหลับจะนอน ก็ปิดประตูลงกลอนให้เรียบร้อยสมาชิกในบ้านไปอยู่ห่างไกลที่ไหนถ้าเข้ามาเป็นซอยเปลี่ยวทางเปลี่ยวอย่าได้ประมาทนะครับจะเปลี่ยวน้อยเปลี่ยวมากก็สุดแท้แต่อย่าได้ประมาทบุตรหลานของท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าจะเกิดสิ่งที่ท่านไม่คาดคิดก็ได้ ปิดถังแก๊สให้เรียบร้อยปิดสวิตช์ไฟปิดประตูลงกลอนให้เรียบร้อยคนเข้าคนแก่ที่จะต้องรับประทานหยูกยาก็ต้องดูแลกันให้ดีใครไม่สบายก็ต้องห่มผ้าให้นะครับอย่าเอาแต่ความต้องการของตัวเองแล้วก็ต่างคนต่างหลับตื่นขึ้นมาอ้าวอีกคนหนึ่งไม่หายใจเสียแล้ว เอาละครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข รักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคมราตรีสวัสดิ์นะครับ
ใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธอ อภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำ เธอต้องการสิ่งใดใด เพียรหาให้อยู่ประจำไม่เคยกระทำให้เธอมองมน เธอคงไม่ซึ้งในค่าของคำรัก เพราะคนบอกรักเธอมีมากหลายคน คนภักดีอย่างจริงใจ เธอไม่เคยใส่กมลลวดลายสับสนวกวนอุรา ฉัน จึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอไม่เคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญ ฉันจึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือเธอไม่เคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญ
อยู่คนเดียวเงียบเหงาเศร้าสวงเธอ มิห่วงหายไปทั้งคืน ปล่อยให้ฉันระกำกล้ำกลืน เธอไปชื่นระรื่นช่ำใจ แต่ก่อนยามความรักหวานช่ำคืนและค่ำมิเคยร้างไกล เฝ้า แต่คอยประโลมเล้าใจ ร้อนเย็นไหมห่วงถามทุกครา ครั้นยามนี้เธอแปรเปลี่ยนไป เป็นอันใดหรือจึงโรยรา บ้านขาดเธอร่วมเรียงนิทรา ราวป่าช้าน่ากลัวเหลือใจ อยู่ในบาเธอมีวังเวง ฟังเสียงเพลงเพลิดเพลินหรือไทย แต่ คนรออยู่บ้านเหงา ใจ ได้ ฟังเสียงแต่นาฬิกา ครั้นยามนี้เธอแปรเปลี่ยนไป เป็นอันใดหรือจึงโรยรา บ้านขาดเธอร่วมเรียนนิทรา ราวป่าช้าน่ากลัวเหลือใจ อยู่ในป่าเธอมีวังเวง ฟังเสียงเพลงเพลิดเพลินหรือไทย แต่ คน รออยู่บ้านเหงาใจ ได้ ฟังเสียงแต่นาฬิกา
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ลมลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี